ป่ะ
ไปดิ
เขาบอกเข้าห้องน้ำ
เขาเข้าน้ำบอกเนี่ย เหมือนเจ้าที่เนี่ย
ก็กูเข้าห้องน้ำอ่ะ
อ้าวของเข้าน้ำแค่
กูปวดขี้อ่ะ ดูทุกคน มีด่านด้วยนะ ครับ ทุกคนเป็นการประจันเป็นทางด่วนนะฮะ พอ ประชาชนจ่ายทางด่วนมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะผ่านตรงนี้มาเลยนะฮะ แล้วก็ นะฮะแล้วก็มีการให้ลูกให้ประชาชนเนี่ยมาเสียค่าปรับตรงนี้ด้วย นะครับ นะฮะ เนี่ยอันนี้ก็ท้าทายนะมานี่มานี่อยู่นั่นนะฮะนะฮะ นะฮะ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อย ผมจะมาเข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวจะเข้าไปห้องน้ำ อันนี้ให้ดูก่อน เขียนไปสั่งนะ เรามาดูป้ายผู้ควบคุมกันมีป้ายไหม มานะครับ นี่เป็นหน้าด่านนะ เป็นหน้าด่านมาจ่ายด่านทางด่วนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเรียกคนเข้ามาไม่มีป้ายอะไรบอกเลยฮะ อ๋อมีป้ายฮะ ป้ายอยู่ตรงนี้นะ นี่ฮะมีป้ายนะ ป้ายมีนะป้ายมี นี่ป้ายฮะจุดวัดแอลกอฮอล์นะฮะ ให้ดูแล้วนะฮะ นี่ผู้ควบคุมไม่มีนะผมมองไม่เห็นผู้ควบคุมนะ นะฮะ งานจราจรด่วน2กก2บกจรนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นะฮะให้ดูลักษณะการทำงานของเขานะฮะ ไม่มีกล้องวงจรปิดนะเอามีกล้องวงจรปิดมี เนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดนะฮะ กล้อง CCTV นะฮะ นะฮะ ให้ดูก่อน โอเคนะทุกคน ประมาณนี้ ให้ดูการทำงานเลยผมจะมาเข้าห้องน้ำนะฮะ โอเค ให้ดูมุมกว้างอีกทีนึง ให้ดูมุมกว้างอีกทีนึง นี่ครับ นี่ฮะ ครับ โอเคครับทุกคน ขอยุติไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เพราะผมไม่อยากคุยนะ ให้ดูการทำงานพอนะฮะ พอตั้งแต่เห็นคลิปพี่วินัยนึกมั่นมานะผมไม่อยากจะคุยด้วยฮะ ผมแค่มาถ่ายให้ดูแล้วกันเขาว่าเขาทำงานยังไงผมไม่คุยด้วยนะฮะโอเคครับทุกคน ขอยุติไลฟ์เพียงเท่านี้ให้เห็นการทำงานเท่านี้นะฮะ ก็ไม่มีรายชื่อผู้ควบคุมด่านนะสรุปคือง่ายๆไม่มีรายชื่อผู้ควบคุมนะครับผม ไม่มีเบอร์โทรของผู้การทางหลวงนะฮะ โอเคครับผมผู้การทางด่วนครับผมพูดผิด นะฮะโอเคทุกคน ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ นะ